ที่สถาบันประสาทวิทยา ใกล้ๆกับโรงพยาบาลรามาเนี่ย เวลาผู้ป่วยนะ ไปหาหมอ ไปรับการ ดูแลรักษา โดยเฉพาะผู้ป่วยนอกเนี่ย ก็จะ เจอ จิตอาสากลุ่มหนึ่งนะ ที่คอยช่วยอำนวยความสะดวก เรียกว่าอาสาอำนวยความสะดวก แนะนำผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยใหม่เนี่ย ว่า จะต้องไปที่ช่องไหนจะไปยื่นเอกสารอะไร ทั้งบริเวณผู้ป่วยนอกทั้งบริเวณที่เป็นจุด ที่ผู้ป่วยต้องไป ทำการตรวจ เช่นตรวจวัดความดัน หรือว่า ไปหาหมอ ที่นัดเอาไว้ จิตอาสานี่ก็ มีทั้งผู้สูงวัยนะ เกษียณแล้ว หรือว่า early นะ แล้วก็ยังมี วัยรุ่นนะ โดยเฉพาะ สาวๆ หลายคนก็ ยังเรียนหนังสืออยู่นะอยู่ชั้นมัธยม มีจิตอาสาคนหนึ่งนะชื่ออิ่มนะ เพิ่ง เรียนชั้นม หกนะ เจ้าตัวเนี่ยนะ อยู่ถึงอุบลนะ แล้วก็เรียนที่อุบลด้วย แต่ว่าอุตส่าห์มา เป็นจิตอาสานะที่ที่สถาบันประสาทวิทยานะ เป็นเดือนเลย เมื่อเธอเล่าว่าเนี่ย ก่อนหน้านี้ แม่ป่วย ต้องมาต้องเดินทางจากอุบล เข้ากรุงเทพเพื่อมาหาหมอที่สถาบันประสาทวิทยา เธอก็ติดตามแม่มาด้วยนั่งรถทัวร์มาด้วยกัน ตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย รู้สึกเครียดนะ เพราะว่า คนก็เยอะ ลำดับขั้นตอนเป็นยังไงก็ไม่ค่อยรู้ เพราะไม่เคยเข้าโรงพยาบาล โดยเฉพาะในกรุงเทพนะ แต่เธอบอกว่าเนี่ย มีคุณป้าจิตอาสา หลายคนเลยนะมาคอยช่วยแนะนำว่าจะต้องเข้าช่องนี้จะต้องไปยื่นเอกสารที่ตรงนั้น พอถึงคิวเนี่ยก็คอยบอก ตอนที่ไม่ถึงคิวก็คอยดู คอยบอก เมื่อถึงคิว ว่ามันช่วยทำให้เธอกับแม่นี่ คลายความเครียดไปได้เยอะเลย นึกภาพนะคนจากต่างจังหวัดเนี่ยมา มากรุงเทพเนี่ยมาเจอโรงพยาบาลใหญ่ๆคนเป็นร้อย ไม่รู้ว่าจะ ต้องทำอะไรบ้าง ไอ้โรคเดิมนี่ก็ ทำให้เครียดอยู่แล้วนะ เจอสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยในโรงพยาบาลก็ยิ่ง เครียดหนักขึ้น แต่พอมีจิตอาสามาช่วยเนี่ยโอ้ย มันทำให้หายเคว้งคว้าง ทำให้คลายความเครียด แล้วเธอก็เลย เกิดสนใจขึ้นมานะ อยากเป็นจิตอาสาบ้าง ส่วนหนึ่งก็คงว่าอยากจะตอบแทนบุญคุณด้วยนะ ตอบแทนบุญคุณ ที่มีเคยมีจิตอาสามาช่วยแม่ช่วยเรา อันนี้พอว่างนะจากการเรียนเนี่ยปิดเทอม เธอก็เลยขอมาเป็น จิตอาสาบ้าง จิตอาสาที่โรงพยาบาลประสาทวิทยานี่มันไม่ใช่ว่า จะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ แล้วเขาก็มีเงื่อนไขว่าเนี่ยต้องมา ทำเนี่ยต่อเนื่องอย่างน้อยสี่ครั้ง เธอก็ทำครบทั้งสี่ครั้งนะ แล้วก็ติดใจ นะ ขอมาอีกนะ โรงเรียนเปิดเทอมแล้วเธอก็ขอครูมาขอหยุด ขอหยุดเพิ่มนะขอไปโรงเรียน ช้าหน่อยนะ เพื่ออะไรนะเพื่อจะมาเป็นจิตอาสา อีกสองครั้งนะก่อนที่จะเปิดเทอม เธอบอกว่าเนี่ยเป็นจิตอาสาเนี่ยมัน ประทับใจมากเลย เธอเป็นคนอายขี้อายไม่กล้าถาม แต่พอเป็นจิตอาสาที่คอยอำนวยความสะดวก เห็นผู้ป่วยหรือญาติเนี่ย เก้ๆกังๆนะ เธอก็ตัดสินใจนะ รวบรวมความกล้าไปถามนะ ว่า ตอนนี้นะนัดหมอไว้หรือยัง มีเอกสารไหม แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้ ทำเสร็จก็เกิดความภาคภูมิใจมีความสุขนะ พอมีความสุขก็เลย ติดใจนะอยากจะ มาทำอีก นะ ที่จริงจิตอาสาที่โรงพยาบาลประสาทวิทยานี้ก็เหนื่อยนะ เพราะว่า ต้องทำนี่จะเรียกว่าเกือบทั้งวันเลยก็ว่าได้ แล้วก็คนนี่ก็นานาชนิด ผู้ป่วยเนี่ย หลายคนนี่ก็เป็นโรคจิตโรคประสาทอยู่แล้วนะ บางทีก็หงุดหงิดง่าย นะ บางทีก็ใช้อารมณ์ กับจิตอาสาโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยวัยรุ่นเนี่ย แต่หลายคนนะเขาก็ไม่ได้ทุกข์อะไรนะ เขาเข้าใจเข้าใจผู้ป่วย แล้วก็ถือว่าดีด้วยนะ ฝึกความอดกลั้นอดทน บางทีผู้ใหญ่ที่เป็นจิตอาสานี่ ที่เป็นคุณป้าเนี่ยคุณน้านี่ยังอดทนไม่เท่าเด็กวัยรุ่นนะ ทั้งๆที่ ธรรมชาติของเด็กนี่ก็มักจะ ใจร้อนนี่แต่ว่า พอไปเป็นจิตอาสานี่เขาบอกเขาได้ฝึกตนนะ ได้ฝึกตน แล้วก็เป็นสิ่งที่ โรงเรียนไม่ได้สอนด้วย แต่ว่าฝึกแล้วเนี่ยมีความสุขนะ ก็มีวัยรุ่นหลายคนนะ ไม่ได้มาแบบอิมนะอิมนี่เข้ามาเอง เพราะว่าประทับใจ นะ จากพี่ๆจิตอาสาป้าๆจิตอาสาที่มาเคยมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเธอและแม่ แต่ก็มีวัยรุ่นหลายคนนะเป็นนักเรียน มาเพราะว่า มา โรงเรียน นะกำหนดให้ว่าทุกคนนี้ต้องทำชั่วโมงจิตอาสา เด็กวัยรุ่นหลายคนนี่ก็ต้องไปหานะว่าที่ไหนที่จะ ให้ตัวเองได้เป็นจิตอาสา จะได้ ทำให้ครบแล้วก็ได้คะแนน อย่างนี้มีเยอะเลยนะเพราะโรงโรงเรียนจำนวนมากนี่เขา ใช้คะแนนเนี่ย เป็นทั้งตัวล่อแล้วก็แรงกดดันให้ นักเรียนนี่ต้องไปเป็นจิตอาสาตามที่ต่างๆ แล้วก็มีหลายคนแล้วก็มาขอเป็นจิตอาสาที่สถาบันประสาทวิทยาเนี่ย ผ่านเครือข่ายพุทธิกา แต่พอมาทำครบกำหนดแล้ว ติดใจนะ ขอทำต่ออีกนะ เพราะว่าเขาเพราะว่ามัน เกิดความสุขขึ้นมา แล้วก็เกิดการพัฒนาตน ชนิดที่พ่อแม่นี่ก็สังเกตนะพ่อแม่บอกว่าเนี่ย ลูกๆเนี่ยพอเป็นจิตอาสาแล้ว เปลี่ยนแปลงนะ แต่ก่อนพ่อแม่ต้องทำอะไรให้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเรื่องตัวเอง แต่ว่าตอนหลังนี่เด็กพอเป็นมาเป็นจิตอาสาแล้ว ช่วยตัวเองเป็นนะ ไม่ต้องเดือดร้อน ลำบากพ่อแม่ แถม ยังไปช่วยงานบ้านด้วย แต่ก่อนนี่ ไม่ค่อยสนใจงานบ้านเท่าไหร่ ก็กลายเป็นภาระของพ่อแม่หรือ คนอื่นไป แต่พอเป็นจิตอาสาแล้วเนี่ยนอกจากช่วยตัวเองแล้วก็ช่วยงานบ้านด้วย ก็คงเพราะว่าเนี่ยคงได้คิดนะว่าเรานี่ไปช่วยคนอื่น ไปช่วยพ่อแม่ของคนอื่น นะที่โรงพยาบาล นะขยันขันแข็งนะแต่ว่า พ่อแม่ของเราเองนี่เราไม่ใส่ใจมันก็กระไรอยู่ ก็เกิดนะ ความกระตือรือร้น นะที่จะช่วยเหลืองานบ้าน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ หาได้ยากนะสำหรับ เด็กสมัยใหม่นะเพราะว่า ได้รับการเลี้ยงดูมาแบบประคบประหงมไม่น้อยเลย จนกระทั่งบางทีแม้กระทั่ง ห้องของตัวเองก็ ไม่สนใจทำความสะอาด กินข้าวก็ไม่ล้างจาน อาจจะเป็นเพราะมีคนงานมีคนใช้หรือว่ามีพ่อแม่ทำให้โดยพ่อแม่ แต่พอเป็นจิตอาสาแล้วโอ้ขนขวายกระตือรือร้น เพราะคงรู้นะว่าเออมันทำนี่มันก็มีประโยชน์ การทำพวกนี้ไม่ได้เป็นภาระถ้าทำด้วยใจมันก็ มีความสุขมีความภาคภูมิใจ สิ่งที่คนเราควรจะมีนะคือ การรู้จักคิดถึงผู้อื่น มากกว่าตัวเองถ้าเราคิดถึงคนอื่น มากกว่าตัวเองเนี่ยมันจะมีความสุขง่ายนะ คนที่คิดถึงแต่ตัวเองเนี่ย ดูเหมือนจะ รักสบายแต่ว่าลงท้ายนี่ก็เป็นคนสุขสุขยากนะมีความทุกข์ได้ง่ายเพราะว่ามัน เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวมากนี่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่พอนึกถึงผู้อื่นรู้จักช่วยผู้อื่นเนี่ย มันมีความสุขที่ได้ทำ นะ ก็กลายเป็น ความประทับใจ อันนี้ก็เลยทำให้ เด็กหลายคนเนี่ยพอมาเป็นจิตอาสาภาคบังคับแล้ว ได้สิ่งแวดล้อมดี ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีคุณป้ามีพี่มีน้าจิตอาสามา พอได้ทำงานร่วมกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันก็มีความสุขไม่เหงา อันนี้ก็เป็น รสชาติอย่างหนึ่งนะที่หลายคนได้รับ ทำงานแล้วมีความสุขเพราะว่ามีหมู่คณะมี คนที่รู้ใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันเกิดความปิติอิ่มเอิบ งั้นถ้าเกิดว่าพ่อแม่เนี่ยนะรู้จัก ชวนสนับสนุนให้ลูกๆมาเป็นจิตอาสาบ้างไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นะ นั่นก็จะทำให้เด็กเขา นอกจากจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วมีนิสัยที่ดีแล้ว รู้จักช่วยตัวเอง แล้วยังทำให้เขาเนี่ยมีความสุขได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องสุขจาก ไม่ต้องไปพึ่งพาความสุขจากห้าง จากสิ่งเสพก็ได้หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือ เพราะว่า ไปช่วยเหลือผู้อื่นก็มีความสุขได้ อ่ะเราก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขอให้ได้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพีติโยวิวัชชันตุ ความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุนาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลัง ต่างสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ยามเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ